สวัสดีค่ะ ต้อนรับประชากรทุกคนเข้าสู่เมือง Lovely Sakura นะคะ ตามคำเรียกร้องค่ะ วันนี้พี่แตงกวาจะมาตามหาตัวบอดที่มีกล้ามเนื้อแขนขาแข็งแกร่งที่สุดในโรงเรียน แน่นอนอาจจะมีบางคนคิดว่าน่าจะเป็นสองคนนี้ อันที่จริงเทพเจ้าแมวยืนหนึ่งทุกอันดับค่ะ ทีนี้เราก็เลยมาจำกัดบริเวณแค่ในโรงเรียน อ่ะเคยมีคนถามว่าเซมิกะกับเซมิโอะพูดอะไร เธอบอกว่า punch punch kick kick มันแปลว่าชกชก ส่วน kick kick คือเสียงหัวเราะค่ะ นี่ค่ะความแกร่งของกล้ามเนื้อแขนขา arm strength leg strength จะเห็นว่าเธอมีเพียงแค่อย่างละหนึ่งเท่านั้นค่ะ ดังนั้นตกไปแล้วหนึ่งค่ะ แล้วเซมิโอะล่ะ เป็นความหวังของหมู่บ้านหรือเปล่า เซมิโอะบอก I hate pain ฉันเกลียดความเจ็บปวด และเขาก็มีเพียงอย่างละหนึ่งเช่นเดียวกัน ดังนั้นใครที่คิดว่าสองคนนี้ใช่ ไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวไปดูตัวจริงกัน นี่เลยค่ะ ตัวจริงก็คือคนนี้ เขาคืออาจารย์หนุ่มสอนพละค่ะ ซาสึเกะ นานามิ Hi do you best สวัสดี คุณดีที่สุด ปากหวานซะด้วยนะคะ สมกับเป็นอาจารย์พละค่ะ ค่าของความแกร่งแขนและขา มีสิบด้วยกันเลย และนี่ก็คือบุคคลที่มีค่าความแกร่งของกล้ามเนื้อแขนขามากที่สุดในโรงเรียนค่ะ ใครจะไปมีเรื่องกับเขาเนี่ยก็ต้องลองคิดดูก่อนนะคะ มีหลายคนกำลังรอแฝดวุ่นแน่ๆเลย วันนี้เสนอเป็นตอนจบแล้วด้วยนะคะ ฝาก support และเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกระดิ่งช่อง แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย